รู้งี้จัดไปนานแล้ว ม้าตัวแรกกันพลา RG Unicorn Gundam กันดั้มยูนิคอร์นเป็นอีกภาคที่มีชื่อเสียงแพร่หลาย ซึ่งนักต่อกันพลาน่าจะรู้จักกันดี ซึ่งผมก็เล็งไว้อยู่นานแล้วครับตัวนี้ แต่ได้ยินเสียงล่ำลือกันว่าข้อต่อและจุดขยับนั้นแย่ จึงเกิดความลังเลครับ และเมื่อตัดสินใจจัดมาแล้ว เหมือนที่ต้นคลิปบอกนั่นแหละครับ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ และถามว่าข้อต่อและจุดขยับแย่ไหม เนื่องจากเป็นกันพลารุ่นเก่าที่ยังใช้โครงสำเร็จอยู่ ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้ดีมาก แต่สำหรับผมนั้นรับได้ครับ มาดูข้อควรระวังและข้อสังเกตครับ จุดขยับโครงในค่อนข้างฝืดครับ ส่วนมากขยับส่วนแขนแล้วหัก วิธีแก้ให้ลองขยับหมุนๆโครงใน เพื่อเป็นการวอร์มข้อต่อก่อนครับ ไซโคเฟรมตรงหัวเข่า ดึงออกมาค่อนข้างยาก ให้ใช้ไม้จิ้มฟัน ดันจากด้านหลังจะง่ายกว่าครับ ต้นขาอาจจะโยกๆหน่อย อาจจะเพราะว่ากลไกดึงเข้าดึงออกของไซโคเฟรม อุปกรณ์มีบาซูก้า แต่ส่วนท้ายหลุดง่ายไปหน่อยครับ บีมไรเฟิลหนึ่งกระบอก บีมเซเบอร์หนึ่งคู่ สามารถนำมาติดที่แขนได้ โล่หนึ่งอันสามารถกางไซโคเฟรมออกมาได้ มือเปลี่ยนสามคู่ และเขาแบบฟิก กิมมิคอีกอย่างของกันพลาตัวนี้ ไซโคเฟรมสามารถสะท้อนแสง UV ได้ ไม่พลาดคลิปดีๆ และมีประโยชน์กดติดตามไว้ครับ